สวัสดีครับ พวกเรา SKW Science Show
ดิฉัน นางสาวช่อชมพูขุนภักนาชอค่ะ
ผมนายฉันทวัฒน์สาลีเปรมครับ
และกับผมนายชุติพลพีทครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 ศรีสะเกษยโสธร
อำนวยการฝึกซ้อมโดย คุณครูบุญทิตาศรีภาและคุณครูสะอิงทิพย์เทียบคุณ การแสดงชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
อุบลราชธานี เปรมครับชอครับ วันนี้พวกเรามาทำอะไรที่บ้านใดปลายนากันครับเนี่ย
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงทำการเพาะปลูกของเกษตรกร บ้านเหนือบ้านใต้เขาก็ทำนาจนข้าวแตกกอกันหมดแล้ว แต่ดินที่นาของเปรมเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ผลผลิตก็ไม่ดี พีกับชอพอจะรู้ไหมครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับชอพอจะทราบหรือเปล่า
ทราบค่ะทราบค่ะ อันที่จริงแล้วปัญหาเนี่ยก็มีหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือปัญหาดินเปรี้ยว
หาดินเปรี้ยว
ใช่แล้วล่ะค่ะ ปัญหาดินเปรี้ยวเนี่ยจะทำให้การเพาะปลูกพืชของเราไม่เจริญเติบโต แล้วเพราะว่าขาดธาตุและสารอาหารยังไงล่ะคะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ วันนี้นะครับเรามีตัวอย่างดินจากนาของเปรมด้วยนะครับ ซึ่งเราจะนำมาทดลองแต่เราจะทดลองกันยังไงครับชอ
มีการทดลองแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยขอเชิญท่านผู้กล้าเข้ามาร่วมทำการทดลองกับเราก่อนนะคะ
เชิญเลยครับ
เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดี
ครับ
ไม่ทราบว่าท่านผู้กล้าของเราชื่อว่าอะไรคะ
อ๋อคุณฝน
เชิญคุณฝนด้านนี้เลยนะคะ
เชิญเลยครับ
ให้คุณฝนหยิบบีกเกอร์ที่มีน้ำปริศนาของเราขึ้นมาเลยค่ะ
หยิบเลยครับ
แล้วก็เทลงในดินเลยนะคะ
เทเลยครับ
เทเลยค่ะ เทเลยค่ะ สังเกตดูดีนะคะว่าจะเป็นยังไง
ว้าว เป็นสีแดง แล้วมันเป็นสีแดงได้ยังไงล่ะครับชอ
สิครับชอ
แน่นอนค่ะ มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์แน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้เนี่ยศรีสะเกษวิทยาลัยใส่ใจสุขภาพ ขอมอบทรายอะเบทเพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลายในช่วงฤดูฝน ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องหลักการทางวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะชอนะคะจะใช้น้ำปริศนาของเราเนี่ยเทลงในของเหลวที่มีค่า pH ต่างกัน เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นับพร้อมกันครับ
1 2 3 เทเลยครับ
สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูได้เลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ว้าวว้าวว้าวสีสวยจัง
แน่นอนค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำปริศนาที่ชอใช้นั่นก็คือ
คือ
น้ำอัญชัน ซึ่งเป็น indicator จากธรรมชาติ และ น้ำอัญชันมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
ทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของค่า pH โดยสีม่วงจนถึงสีแดง แสดงถึงความเป็นกรด และสีเขียวจนถึงสีเหลือง แสดงถึงความเป็นเบสยังไงล่ะคะ แล้วก็ที่ดินของเปรมเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างนี้ก็เพราะว่ามีความเป็นกรดยังไงล่ะคะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วช่อพอจะมีวิธีการปรับสภาพดินไม่ให้ดินเป็นกรดบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ นั่นก็คือการใช้ปูนขาวยังไงล่ะคะ
ฮะปูนขาว
การใช้ปูนขาวหรือวัตถุอินทรีย์จะทำให้ความเป็นกรดในดินลดลงค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองครับ แล้วช่อได้แนวคิดการปรับสภาพดินนี้มาได้อย่างไรครับ
ก็นำมาจากโครงการแกลงดิน
ฮะโครงการแกลงดิน
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรายังไงล่ะคะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เปรมต้องนำกลับไปปรับใช้กับนาของเปรมแล้วล่ะครับ
ครับ ถ้าเปรมนำไปปรับใช้แล้วได้ผลผลิตดี อย่าลืมแบ่งผลผลิตมาทางนี้ด้วยนะครับ
แน่นอนครับพีทรอได้เลยครับ
นอกจากพืชที่ต้องการดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังต้องการน้ำที่เพียงพออีกนะคะ แต่โชคดีจังเลยนะคะ ที่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เทวดาฟ้าดินเนี่ยก็ประทานน้ำมาให้เราได้เพาะปลูกพืชได้อย่างดีเลยไงล่ะคะ
ใช่แล้วนะครับช่อแต่เปรมว่าท่านก็ประทานมาเยอะเกินไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อวานนี้เกิดพายุฝนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวที่หมู่บ้านของเรา
ใช่ครับน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลย แต่เอ๊ะมันชื่อว่าพายุอะไรนะครับ
พายุซิลากูค่ะพีททำให้ไฟเนี่ยดับทั้งหมู่บ้านแต่เอ๊ะทำไมที่บ้านเปรมเนี่ยยังไฟติดอยู่หลังเดียวล่ะคะ
นั่นสิครับเปรมมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อ้าวอยากรู้กันละสิงั้นมาพบกับการทดลองที่มีชื่อว่า
มีชื่อว่า อัศจรรย์หลอดไฟติดได้แม้ไม่มีไฟฟ้า
เฮ้น่าสนใจจังเลยนะคะพีทคิดว่าเปรมจะทำอะไรให้พวกเราดูล่ะคะเนี่ย
นั่นสิครับนั่นสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันเปรมจะทำอะไรให้พวกเราดูกันเลย
แต่ก่อนอื่นนะครับเปรมขอมองหาท่านผู้กล้าเพื่อที่จะมาทำการทดลองกับเราพีทกับช่อช่วยเปรมมองหานะครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าท่านผู้กล้าของเราชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อโอ๊คครับอ๋อคุณโอ๊ค
เปรมจะพาท่านผู้กล้าของเรามาทำอะไรคะเนี่ย
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
เชิญเลยครับ
การทดลองของเราให้ท่านผู้กล้าถือหลอดไฟเอาไว้
ถือเอาไว้
ทีนี้ให้ท่านผู้กล้าของเราจ่อลูกหลอดไฟที่รูปทรงตรงด้านหน้าเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามานับไปพร้อมกัน
1 2 3จ่อเลยครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น สังเกตดูดี
ว้าวไฟติด แล้วให้ผู้กล้าทำอะไรล่ะคะเปรม
ใช่แล้วล่ะครับ ทีนี้ขอให้ท่านผู้กล้าของเราใช้มือรูดไปตามหลอดไฟดูนะครับลองทำดูเลยคร
ลองัทำดูครับลองทำดูครับสังเกตดูดีๆสังเกตดูดีๆ
บ
ว้าวไฟเคลื่อนที่ตามมือของท่านผู้กล้าด้วยแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
อ้าวอยากรู้กันละสิครับแต่ก่อนอื่นศรีสะเกษวิทยาลัยใส่ใจสุขภาพทางเราขอมอบทรายอเบทเพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลายในช่วงฤดูฝน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับเปรมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมไฟถึงติดได้โดยที่ไม่ต้องต่อวงจรนั่นก็เพราะหลักการของเทสลาคอย
เทสลาคอย
เทสลาคอย
ใช่แล้วล่ะครับด้วยหลักการนี้เมื่อเราเปิดสวิตช์ให้กระแสไฟฟ้าไหลจากแบตเตอรี่เคลื่อนที่ไปตามขดลวดทองแดงที่มีจำนวนรอบน้อยและขดลวดนี้จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวดที่มีจำนวนรอบมากทำให้มีแรงดันไฟฟ้ามากขึ้นความต่างศักย์สูงขึ้นส่งผลให้เจ้าลูกทรงที่ห่อด้วยแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยมีประจุไฟฟ้าเพิ่มขึ้นและมีความเข้มของสนามไฟฟ้ามากขึ้นจึงทำให้ส่งผ่านพลังงานผ่านอากาศที่เบาบางได้นั่นเองและแล้วเมื่อเรานำเอาหลอดฟลูออเรสเซนต์มาจ่อบริเวณรูปทรงที่ห่อด้วยแผ่นอลูมิเนียมแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าจะทำให
ทำให้
อิเล็กตรอนที่อยู่ภายในเกิดการเคลื่อนที่และวิ่งเข้าชน
ตูม
เข้ากับโมเลกุลของไอประหลอดภายในและชนกับสารเรืองแสงที่เคลือบอยู่ในผิวหลอดจึงทำให้เกิดการเปล่งแสงสว่างที่เรามองเห็นได้ยังไงล่ะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับเปรมแล้วการทดลองนี้นะครับสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนหลักการที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ
คือ
1 ใช้เป็นสื่ออธิบายความรู้เกี่ยวกับวงจรของเทสลาคอย
1
2ใช้เป็นสื่ออธิบายความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบเรโซแนนซ์
2 เรโซแนนซ์
3 ใช้ในการสร้างเทคโนโลยีในปัจจุบันเช่นการเชื่อมต่อข้อมูลด้วยบลูทูธ
3
Wi-Fi 4 ใช้เพื่อความปลอดภัยจากหม้อแปลงไฟฟ้าที่มีพลังงานไฟฟ้าระดับสูงและ
4 5
5ใช้สำหรับสร้างฉากฟ้าผ่าฟ้าแลบที่เรามองเห็นได้อย่าง
ไง
อยู่ในภาพยนตร์ยังไงล่ะครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเทสลาคอยนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะเปร
ใช่แล้วล่ะครับจอ
ม
ใช่ครับสุดยอดเลยแต่พายุนี่มันช่างรุนแรงจริงๆเลยนะครับทั้งทำให้เกิดฟ้าผ่าไฟดับแล้วมันยังให้ทำให้น้ำท่วมอีกด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้ที่จังหวัดเลยก็กำลังประสบปัญหาอุทกภัยอย่างหนักซึ่งพวกเราก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวเลยทุกๆคนด้วยนะครับ
ส่งกำลังใจ เอ๊ะแล้วเราพอจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไหมล่ะคะเนี่ย
ดันสิครับ
ครับผมปัญหานะครับก็ต้องมีทางแก้เสมอแต่พวกเรานะครับได้เตรียมการทดลองเกี่ยวกับเรื่องน้ำไว้แล้วนะครับงั้นเราไปพบกับการทดลองนี้กันเลยที่มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
มีชื่อว่า
ขวดแรงดันน้ำงั้นเราไปพบกันเลย แต่ก่อนที่พวกเราจะไปชมกัน เราขอเชิญผู้เข้าร่วมการทดลองก่อนนะครับ
เชิญเลยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวัสดีครับถามว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
อ๋อ คุณคิม
ที่จะพาท่านผู้กล้าของเรามาทำอะไรคะเนี่ย
ครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้กล้ามาสูบน้ำที่ท่วมไหมครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วค่ะพีทไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ผมพูดเล่นวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณคิมมาทดลองกับเครื่องทดลองนี้นั่นเองครับ
แล้วจะทดลองยังไงคะพีท
การทดลองก็มีดังนี้ครับหนึ่ง
หนึ่ง
ให้ท่านผู้กล้าหยิบขวดขึ้นมาครับ
หยิบขวดขึ้นมาครับ
สองเปิดฝาครับเปิดฝา
เปิดฝาเลยครับ
ขั้นตอนที่สามท่านผู้กล้าเทลงไปในขวดนี้เลยครับ
เทเลยครับเทเลยครับ
สังเกตดูดีๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สังเกตดูดีๆครับสังเกตดูดีๆเฮ้ยน้ำพุ่งกังหันลมหมุนมันเกิดขึ้นได้ยังไง อย่างนี้ต้องพูดคำว่า
ว้าวว้าวว้าว
เอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะพี่
ครับที่มันเกิดขึ้นได้อย่างนี้ มันก็ต้องมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปรู้หลักการทางวิทยาศาสตร์เราก็ต้องขอขอบคุณผู้เข้าร่วมการทดลองศรีสะเกษวิทยาลัยใส่ใจสุขภาพ พวกเราขอมอบทรายอะเบตเพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือ อากาศเป็นสิ่งที่มีตัวตนมีน้ำหนักต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ น้ำหนักของอากาศมีแรงกดหรือแรงดัน อนุภาพของอากาศสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ และตลอดเวลาในทุกทิศทาง โดยจะเคลื่อนที่มาชนกันเองและชนกับวัตถุต่างๆ ที่อยู่ล้อมรอบทำให้เกิดแรงดันรอบทิศทาง หรือเรียกว่าแรงดันอากาศทำให้น้ำพุ่งขึ้นมาและกังหันลมหมุนอยู่ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ครับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็มีอยู่คือ 1 การเจาะกระป๋องน้อยเป็น 2 รูเพื่อที่ให้ความดันอากาศ ภายในและภายนอกเท่ากันจึงสามารถเทนมออกได้ครับ
เทนมออกได้ครับ
2การถ่ายโอนของเหลวจากภาชนะหนึ่งไปยังภาชนะหนึ่งที่อยู่ต่างระดับกัน ซึ่งเราเรียกว่ากาลักน้ำ 3เราได้เรียนรู้เรื่องแรงดันของเหลว เช่น การสร้างเขื่อน การสร้างเขื่อนต้องสร้างฐานเขื่อนให้มีความกว้างมากกว่าบริเวณสันเขื่อนเพราะว่าแรงดันน้ำบริเวณฐานเขื่อนมีแรงดันน้ำมากกว่าบริเวณสันเขื่อนนั่นเองครับ
อ๋อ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 เป็นอย่างนี้นี่เอง มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถ แก้ปัญหาและป้องกันน้ำท่วมได้แล้วสิครับ
ใช่ครับ
วันนี้นี่ได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานเลยนะคะ แต่เอ๊ะฝ่ามืดครึมแล้วชอต้องขอตัวไปเก็บผ้าก่อนแล้วล่ะค่ะ
รีบเลยครับช่อรีบเลยครับ เปรมก็ต้องกลับไปปรับสภาพดินที่นาของเปรมเหมือนกันครับ
ครับงั้นเรามาแยกย้ายกันตรงนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายจากกันไป พวกเราขอฝากไว้ว่า
ให้เจ้าเอาควบผู้หากินในทางสอบ
ให้เจ้าหู้หอบคอบอยู่ใดสัวสีวัง
อย่าสุไลเสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่า
ยาสุลาเผาเสือไปยองผู้อื่นดี มีความรู้คู่คุณธรรมนำมาปรับใช้
อย่าลืมพงไพรบ้านไร่ปลายนา
สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ